ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะและเบนเทนพารวยเนาะค่ะและแฟนเพจ คองพาโชคเนาะค่ะ ค่ะมือนี่เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะ ด่วนๆเลยค่ะ จากพ่ออินส่องดาวเนาะค่ะได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเลยเนาะค่ะให้ เอาลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะค่ะพอได้ เน้นมาแล้วเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะและหลักสิบล่างอีกเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ และกดติดตามไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพอแอดลงคลิปไปเนาะค่ะอาจจะได้แจ้งเตือนเนาะค่ะแจ้งเตือนให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะว่าแอดลงคลิป เด็ดๆดีๆเนาะค่ะหลายๆสำนักเนาะค่ะไปให้ FC ได้รับชมกันเนาะค่ะบ่ว่าช่องคองพารวยเนาะค่ะเบนเทนพารวยเนาะค่ะ และเพจคองพาโชคเนาะค่ะแอดจะเน้นที่เพจคองพาโชคเนาะค่ะก็เข้าไปรับชม รับฟังเนาะค่ะและเข้าไปติดตามเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะทางเพจให้คองพารวย ไอ้คองพาโชคเนาะค่ะเพจคองพาโชคเนาะค่ะ YouTube คือคองพารวยเนาะค่ะและเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะ ค่ะก็ ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะก็ ไปเข้าเรื่องเลยเนาะค่ะ ว่าพ่ออินเนาะค่ะจะให้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะวันที่16เนาะค่ะ16มิถุนาเนาะ มิถุนายนค่ะ พ่ออินเนาะค่ะพ่ออินส่องดาวเนาะค่ะได้ส่งมาให้ด่วนๆเลยค่ะ FC เนาะค่ะ พ่ออิน ส่องดาวค่ะ เซียนส่องดาวเด้อค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะไม่เคยพลาดค่ะ บนเนาะค่ะบน ค่ะบนวิ่งเด้อค่ะพ่ออินให้บนวิ่งเม็ดเดียวเลยตัวเดียวค่ะ บนวิ่ง5ค่ะเนี่ย บนวิ่ง5เลยค่ะ โค้งสุดท้ายพร้อมเนาะพ่ออินได้ส่งมาให้ด่วนๆเลยค่ะ3ตัวเนาะค่ะพ่ออินเน้นให้ที่3ตัวนะคะ3ตัวมี2 9 5นะคะ 4 5 7ค่ะมีอยู่3ชุดแล้วค่ะ907ค่ะ2ตัวนะคะมีอยู่3ชุดนะคะก็คือ95 75 07ค่ะ นี่เนาะค่ะเป็นบนเนาะค่ะ เป็นบนค่ะ ต่อมาล่างเนาะค่ะล่าง วิ่งเนาะค่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง 3 7แล้วก็5เนาะค่ะ พ่ออินบอกว่าเป็นหลัก10ล่างด้วยนะคะหลัก10ล่างนะคะ ค่ะ ก็ เขียนตามที่พ่ออินบอกเนาะค่ะหลัก10ล่างเนาะค่ะ พ่ออินจะเน้นที่เนาะค่ะเน้นที่3กับ7เนาะค่ะ นี่ค่ะพ่ออินจะเน้นที่3กับ7เนาะค่ะ5ก็จะเป็นรองเนาะค่ะ จับคู่นะคะ พ่ออินจับคู่ให้อยู่ที่37ค่ะ39แล้วก็จะเป็น53ค่ะ53แล้วก็จะมา57นะคะเนาะเห็นชัดบ่ค่ะ57แล้วค่ะแล้วก็จะเป็น59ค่ะ59 73ค่ะ แล้วจะเป็น79เนาะค่ะที่พ่ออินให้มาเนาะค่ะนี่ล่างเนาะค่ะ ก็มีตัวเน้นอยู่นะคะถึงจะเป็น2 4 6 8เนาะค่ะล่าง8ชุดเนาะค่ะ ค่ะล่าง8ชุดก็จะมีตัวเน้นให้เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะอัน16นะคะมิถุนายน66นะคะพ่ออินส่องดาวเนาะค่ะ บนวิ่ง5นะคะบนวิ่ง5ตัวเดียวเลยค่ะบนวิ่ง5ตัวเดียวเลยค่ะวงกลมเลยเนาะค่ะบนวิ่ง5เนาะค่ะ บนวิ่ง5จับคู่เนาะค่ะ3ตัวให้มา3ชุดคือ295 457แล้ว907เนาะค่ะ2ตัวให้มาอยู่3ชุดเนาะค่ะ มี95 75 07เนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะ ล่างวิ่งเนาะค่ะ 3 7 5แล้วจะเป็นหลัก10ล่างด้วยเนาะค่ะหลัก10ล่างเนาะค่ะแต่พ่ออินให้เน้นให้ที่3กับ7เนาะค่ะค่ะ5ก็จะเป็นตัวรองเนาะค่ะล่างเนาะค่ะจับคู่ให้เนาะค่ะ มี37 39 53เนาะค่ะ57ค่ะ59เนาะค่ะแล้ว73 79 77เนาะค่ะนี่ค่ะคือล่างเนาะค่ะล่างล่าง ค่ะต่อมามาดูตัวเน้นเนาะค่ะพ่ออินเน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง3ตัวพ่ออินจะ เน้น ทั้งหมดเลยค่ะ3ตัวค่ะ ค่ะพ่ออินเน้นให้เลยเนาะ ค่ะนี่ละ3ชุดที่พ่ออินได้คัดเน้นมาให้โค้งสุดท้ายเนาะนี่ค่ะ นี่ละค่ะ2ตัวเนาะค่ะ95เนาะค่ะหรือพี่น้องสิไปกลับเอาก็ได้เนาะค่ะนี่แหละค่ะ95 75 07เนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะ มี37 39 53 57 59 73 79 77เนาะค่ะพ่ออินจะเน้นให้ที่เนาะค่ะวงกลมมาเลยเนาะค่ะเน้นเลยคือ37ค่ะ37ละ53ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น57เนาะค่ะที่พ่ออินเน้นให้ค่ะ57แล้วจะเป็น73เด้อค่ะตัวที่พ่ออินวงเน้นให้เนาะ ค่ะก็ให้ FC เนาะค่ะเอาไปพิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะในวันที่16มิถุนายน66เนี่ยเนาะค่ะพ่ออินส่องดาวเนาะค่ะได้ส่งมาแบบด่วนๆเลยเนาะค่ะค่ะได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเลยค่ะ ล่างวิ่ง3กับ7เนาะค่ะ5จะเป็นตัวรองค่ะ หลัก10ล่างเนาะค่ะ เน้นที่37เนาะค่ะ53 57 73เด้อค่ะตัวที่พ่ออินเน้นให้ค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะคนที่เขามาทีหลังเนาะค่ะมาชมทีหลังเนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้สามารถย้อน ดูได้เนาะค่ะย้อนดูได้เลยเนาะค่ะมักชอบคลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เพื่อที่จะได้หาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝาก FC เนาะค่ะให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะก็หลายๆสำนักเนาะค่ะที่แอดได้ลงไปให้ FC ได้รับชมกันเนาะ ให้ FC ได้รับชมกันกับวิเคราะห์มักสำนักไหนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากค่ะหน้าฝนก็เข้ามาเนาะค่ะ หน้าฝนก็เข้ามาค่ะ ค่ะ ก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ วิเคราะห์เบิ่ง พิจารณามักตัวใดเนาะค่ะ หรือบ่มักในตัวที่พ่ออินเน้นให้เนาะค่ะ จะเป็นหลักสิบล่างเนาะค่ะ มีตัวเด็ดตัวดีก็สามารถมาจับคู่ได้ จับวินได้เด้อค่ะ ค่ะ สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ ก็อย่าพลาดเนาะค่ะ พ่ออินให้วิ่งบน 5 นะคะ ตัวเดียวเลยเนาะค่ะ ล่างวิ่ง 3 7 5 แต่เด่นที่ 3 กับ 7 เนาะค่ะ 5 จะเป็นตัวรองเนาะค่ะ เอา ตัวเด่นก็ได้วงให้เห็นชัดเจนแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ก็ได้วงให้ชัดเจนแล้วเนาะค่ะ ก็เน้นตามที่พ่ออินส่งมาให้เนาะค่ะ ค่ะ พ่ออินก็ได้ส่งมาให้ฝาก FC เนาะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณพ่ออินหลายๆ เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ วันที่ 16 มิถุนายนเนาะค่ะ มาฝาก FC เนาะค่ะ ค่ะ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ